สวัสดีค่ะ P Plus 89 Thailand วันนี้นะคะแอดจะมาแนะนำรวมโปรเน็ต Ais ซึ่งเป็นเน็ตเร็ว 1 เมกเป็นการรวมโปรเน็ต 1 เมกในทุกรูปแบบนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 7 แบบหรือทั้งหมด 7 โปรเท่านั้นนะคะ มีทั้งแบบราย 1 วัน 3 วัน 7 วัน 30 วัน 3 เดือน 6 เดือน และก็ 12 เดือนนะคะ รวมทั้งหมดจะมี 7 แพ็กเกจนะคะ ดังนี้เลยนะคะ เราไปดูเงื่อนไขกันก่อนนะคะ เงื่อนไขในการสมัครนะคะ ซิมที่สามารถสมัครโปรนี้ได้นะคะ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงินเท่านั้นนะคะ ส่วนซิมที่เป็นระบบรายเดือนจะสมัครไม่ได้นะคะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดของทุกโปรกันนะคะ รายละเอียดของทุกโปรนะคะ จะมีความเร็วเน็ตที่เท่ากันคือ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกแบบเล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ และทุกโปรนะคะ เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมารายละเอียดของแต่ละโปรนะคะ พร้อมกับรหัสในการสมัครนะคะ มีดังนี้เลย เริ่มจากโปรเน็ตที่ 1 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 25 บาทต่อครั้งต่อ 1 วัน ราคารวมภาษีนะคะ จะอยู่ที่ 26 บาท 75 สตางค์ต่อครั้งต่อ 1 วัน รหัสในการสมัครนะคะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7021 ดอกจัน 123456 สี่เหลี่ยม โทรออกนะคะ ต่อมาโปรเน็ตที่ 2 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 55 บาทต่อครั้งต่อ 3 วัน ราคารวมภาษีนะคะ จะอยู่ที่ 58 บาท 85 สตางค์ รหัสในการสมัครนะคะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7096 ดอกจัน 123456 สี่เหลี่ยม โทรออกนะคะ ต่อมาโปรเน็ตที่ 3 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 120 บาทต่อครั้งต่อ 7 วัน ราคารวมภาษีนะคะ จะอยู่ที่ 128 บาท 4 สตางค์ รหัสในการสมัครนะคะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7098 ดอกจัน 123456 สี่เหลี่ยม โทรออกนะคะ ต่อมาโปรเน็ตที่ 4 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 350 บาทต่อครั้งต่อ 30 วัน ราคารวมภาษีนะคะ จะอยู่ที่ 374 บาท 5 สตางค์ รหัสในการสมัครนะคะ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7153 ดอกจัน 123456 สี่เหลี่ยม โทรออกนะคะ ต่อมาโปรเน็ตที่ 5 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 800 บาทต่อครั้งต่อ 3 เดือน ราคารวมภาษีก็ 800 บาทเท่าเดิมนะคะ รหัสในการสมัครกดดอกจัน 777 ดอกจัน 379 ดอกจัน 003 450 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาโปรเน็ตที่ 6 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 1,200 บาทต่อครั้งต่อ 6 เดือน ราคารวมภาษีก็ 1,200 บาทเท่าเดิมนะคะ รหัสในการสมัครกดดอกจัน 777 ดอกจัน 7328 ดอกจัน 003 450 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาโปรเน็ตที่ 7 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 1,800 บาทต่อครั้งต่อ 12 เดือน หรือ 1 ปีนะคะ ราคารวมภาษีก็ 1,800 บาทเท่าเดิมนะคะ รหัสในการสมัครกดดอกจัน 777 ดอกจัน 7329 ดอกจัน 003 450 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่จากช่องเรา อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ